ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้เป็นงานเปิดตัวแพลตฟอร์ม SME GoPro นะคะ hub เพื่อคนทำธุรกิจออนไลน์อย่างมืออาชีพค่ะ วันนี้ค่ะ เป็นวันที่บอกเลยว่าวันที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ วันที่ 19 ธันวาคมปี 2020 ค่ะ ไม่มีเงินทุนก็ให้มาที่ SME GoPro เพราะท่านสามารถจะเอาสินค้าไปขายก่อน ได้เงินมาก่อนค่อยมาสั่งสินค้าในระบบนี้ และเจ้าของสินค้าของจะสามารถส่งแบบ drop ship นะคะให้กับลูกค้าของท่านได้เลย ไม่มีความรู้ก็มาที่ SME GoPro เรามี Business School ในการที่จะสอนให้คุณทำธุรกิจออนไลน์ ได้อย่างประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วอย่างยั่งยืนจากโปรตัวจริงที่มาเป็น partner วันนี้ค่ะ SME GoPro นะคะเป็น hub เพื่อคนทำธุรกิจออนไลน์อย่างมืออาชีพนะคะรวบรวมนะ solution ทั้งหมดนะคะทั้ง 4 แกนที่ทำให้คุณสามารถที่จะเริ่มธุรกิจออนไลน์ จาก Super Source เจ้าของสินค้า มาเจอนักขายของออนไลน์ Power Seller Support ด้วยระบบ Support ต่างๆ จาก Power Support และความรู้ Power Knowledge วันนี้ค่ะ ทุกท่านที่มาในงานนี้จะได้รับธุรกิจกลับไปแน่นอน เพราะ SME GoPro ขจัดทุกอุปสรรคในการที่คุณจะไม่ทำธุรกิจออนไลน์ ขจัดหมดแล้ววันนี้คุณได้ธุรกิจกลับไปแน่นอนค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะ ให้เข้าถึงแพลตฟอร์มนะคะ SME GoPro นะ www.sme เติม s gopro.com นะคะ อยากให้ทุกท่านเข้ามาใช้แพลตฟอร์มตัวนี้ เพื่อช่วย SME ท่านใดมีเจ้าของเจ้าของเป็นสินค้า เป็นเจ้าของสินค้านะคะ หรือว่าเป็นผู้ผลิตเป็นบริษัท OEM ต่างๆ มีสินค้าเอามาลงในระบบนะคะ ใครที่เป็นนักขายอยากได้ของไปขายในราคาต้นทุน พวกเราในราคาต้นทุนใช่ไหมคะ แม้กระทั่งชิ้นเดียวก็ขายราคาส่งอะมาหาสินค้าจากระบบนี้ ไปขายในช่องทางต่างๆ ในโลกออนไลน์ บอกเลยเราช่วยคนไทย ช่วยกระจายสินค้าให้กับคนไทย สร้างรายได้ให้กับทุกภาคส่วน แบบนี้ค่ะ ประเทศไทยถึงจะเจริญรุ่งเรือง และเราจะก้าวพ้นทุกๆวิกฤต ไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นวิกฤตโควิด หรือวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าคนไทยร่วมแรงร่วมใจกันทุกภาคส่วน ใหม่คิดว่าประเทศไทยเราไปได้ค่ะ